NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
กันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามมอบสิ่งของและเงินช่วยเหลือเยียวยากรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนค่ะ นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอโกสุมพิสัยลงพื้นที่มอบสิ่งของและเงินช่วยเหลือเยียวยากรณีบ้านเรือนประชาชนเกิดเหตุเพลิงไหม้โดยเหตุเกิดค่ะที่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่ที่สิบแปดตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะเจ้าของบ้านก็คือนางผมแพงเศรษฐวิสัยโดยบ้านได้รับความเสียหายทั้งหลังเลยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้กำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ค่ะ
ค่ะโอกาสนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้มอบเงินช่วยเหลือและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจากภาคส่วนต่างๆค่ะประกอบด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะได้มอบเงินช่วยเหลือจำนวน เก้าพัน บาทพร้อมมอบถุงยังชีพสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคามมอบเงินช่วยเหลือจำนวน เจ็ดพัน บาท
ค่ะ
ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมหาสารคามมอบเครื่องอุปโภคบริโภคสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามค่ะมอบน้ำดื่มและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโกสุมพิสัยนะคะก็ได้ร่วมบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะพร้อมกันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งดำเนินการตรวจสอบความเสียหายและให้การช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วนค่ะ